นะคะทุกคนนี้เราไป
ไปไหนกันคะ
เดินแบบ
ไปเดินแบบแมวนะคะเดินแบบสัตว์
ไม่มีหางด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะ Let's go เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ
ดูดูหน้าดูหน้าคนกลับ
คุณนะคนขับคนขับทำไมไม่แต่งหน้าคะ
แต่งทำไมล่ะครับ
ให้น้องหลับตา
หน้าก็เหมือนอยู่แล้วครับ
น้องโอ้โห โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะ ถึงโรบินสันแล้วนะคะ วันนี้เรามาเดินกันที่โรบินสันราชพฤกษ์เปิดใหม่ แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะเจ๊ รอ รอซ้อมใช่ไหม เราไปลงทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไป <laughs> มารออะไรคะ มารอซ้อมใช่ไหม มาก่อนเลย อร่อยไหมแมงมุม
ลงทะเบียนเสร็จเขาก็ให้ box set อาหารว่างมาให้เด็กๆเลยค่ะ แล้วก็ถึงเวลาเรียกตัวซ้อมกันครั้งแรกแล้วค่ะ เด็กๆและสัตว์เลี้ยงเกือบ สองร้อยชีวิตเลยนะคะ
ทุกคน ชอบการเดินแบบกันไหมคะ
เด็กๆน่ารักมาก
ชอบ
แต่งตัวกันแบบสุดฤทธิ์มาดูการซ้อมเดินแบบครั้งแรกของเจ้กับน้องได้เลยค่ะ
พี่คนนี้บ้าง ใครมองไม่เห็นพี่ผมฟ้าบ้าง มีใครมองไม่เห็น
พอซ้อมเสร็จก็ให้พักไปกินข้าวค่ะ ก่อนกินข้าวเขาก็ขอถ่ายโปรไฟล์กันก่อนเลย แล้วก็มี
เลย
photo booth ให้เด็กๆเอารูปกลับไปได้เลยค่ะ และก็ถึงเวลาเดินแบบจริงกันแล้วดูกันเลย
เจ้เดินแบบครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
จะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เดินแบบครั้งแรกได้ชอบมากๆแล้วก็ได้ใส่ชุดคอสตูมสวยๆแล้วก็เจอเพื่อนๆหลายคนเลยค่ะ
และตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
แล้วคิดว่าทำออกมาได้ดีไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่สนุกมากๆชอบ
ชอบไหม
ขอขอบคุณโอกาสดีๆนะคะสำหรับการเดินแบบครั้งนี้ครั้งแรกของเด็กๆ และต่อไปก็เป็นคิวของมีดีละค่ะ น้องครับเดินแบบครั้งแรกน้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
ฮะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นนิดๆแล้วก็ใจเต้นตึกตักตึกตักเลยครับ
โอ้โหแล้วได้เจอเพื่อนเยอะไหม
เจอครับชื่อว่าชินครับ
โอ้มีเพื่อนด้วย ชอบไหมครับเดินแบบครั้งนี้
ชอบครับ
ทำออกมาได้ดีไหมคะ คิดว่า
น่าจะดีครับ
<laughs> โอเค
แต่สำหรับแม่คิดว่านะคะ เด็กๆทำออกมาได้ดีมากไม่ได้ตื่นกล้องหรือเขินอะไรเลย ชอบมาก เก่งสุดๆไปเลยให้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม งานนี้นะคะมีทั้งเดินกับสัตว์เลี้ยง แล้วก็เดินแบบใส่ชุดสัตว์ เด็กๆ และสัตว์เลี้ยงน่ารักกันทุกคนและเก่งกันมากๆเลยค่ะ และเราก็ได้เจอวอลแวร์สัตว์เลี้ยงที่แบบกำลังฮิตในตอนนี้ แล้วก็เจอน้องดีแลนและเดมี่น่ารักมาก พอเดินแบบเสร็จนะคะ ก็ให้เด็กๆมาถ่ายรูปร่วมกัน และหลังจากนั้นก็แจกเกียรติบัตรให้เด็กๆด้วยค่ะ วันนี้เราลืมบอกไปนะคะ เรามีเพื่อนๆมาให้กำลังใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้องพาปันปันและโปรด
เอ้า
และป้าต้อมลุงแจ็คค่ะเรามาถามเด็กๆกันว่าชอบไหมหลังเดินแบบครั้งแรก
เดี๋ยว เป็นยังไงบ้างคะ กิจกรรมวันนี้
โอ้โหได้เกียรติบัตรไม่เยอะเลย
ได้เกียรติบัตรด้วย ชอบไหม ชอบไหม
ชอบไหมสรุปชอบไหม
สรุปชอบไหมจะมาเดินอีกไหมถ้ามีอันอื่นให้เดินเอาปะเอาเจ๊ยังเอาอยู่เจ๊ยังเอาอยู่
น้องจะเดินอีกไหม
เดิน
เดิน
ได้เพื่อนใหม่ด้วยใช่ไหม อืมรู้จักด้วย รู้จักชื่อ
มันไม่ขอแลกไลน์อ่ะ
โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เสร็จภารกิจละบ๊ายบายน้อง
ที่โรบินสันราชพฤกษ์เปิดใหม่นะคะ เป็น community แบบสำหรับสัตว์เลี้ยงเลย ใหญ่มากมีสนามเด็กเล่นให้สัตว์ด้วย ทั้งเด็กและสัตว์เล่นกันอย่างเมามัน
ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆ ที่ให้เราสองคนมาเดินแบบนะครับ เดี๋ยวเราจบคลิปนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย